นะ อยู่โน่นแล้ว เอาไงนะ อุ้ยไปอย่างเดียวเลย 3 โลอะตรงเนี้ย ติดหนังนิดเดียวผมจะขึ้นไหวไหม ผมจะขึ้นไหวไหมเขาปั่นแล้วเขาปั่นแล้ว ติดหนังอีกแล้ว ขึ้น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  ครับ ก็สวัสดียามบ่ายครับนะ วันนี้ก็เป็นอีกวันที่ห่างหายไปนานนะครับ อันดับแรกก็แจ้งหน้าหมายก่อนหน้าหมายก็เป็นหน้าหมายเดิมนะครับหน้าหมายหน้าผา ก็เดินเข้ามา นิดหน่อยแต่ก็ไม่ถึงเกาะนะครับนะ วันนี้ไปไม่ถึงเกาะ เพราะลมแรง <coughs> ก็ว่า เข้าหน้าหมายตอนนี้ก็บ่าย 2 กว่าละ มีเวลาไม่นานครับ ก็วันนี้ก็มาตีหน้าหาดน้อยนะครับแล้วก็เราจะเดินเลาะซ้ายไปเรื่อยๆนะครับถึงแค่ไหนแค่นั้น เอาแค่ถึงมืดแล้วก็ มาเทสไม้นะครับไม้ตัวนี้ก็ขออนุญาตบังหน่อยเพราะผมไม่ได้สปอนเซอร์อะไรหรอก เป็นไม้ลอยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแกะก่อน เราจะมาเทสดูว่า ไอ้ไม้100 กว่าบาทเนี่ยที่ว่าแอดกลับเมืองไทยมานะครับ ให้ตัวนี้มา แล้วก็จะลองมาเทสดูว่าลักษณะลมแรงๆนี้วันนี้พอดีเลยประจวบเหมาะลมแรงด้วยนะครับ เราจะมาเทสตัวนี้กันว่ามันจะใช้ได้ไหม ลมจะเข้าไหมนะครับ ก็ลองดู100 กว่าบาทครับ เอ้ย300-400นะมั้ง มาไปดูกันว่า ตัวไม้จะใช้ได้ไหมแล้วผมจะเจอ หมึกไหมวันนี้นะครับนะลมแรงเหมือนกันนะเนี่ย ลมแรงใช้ได้เลยพอดีเลยจังหวะประจวบเหมาะเทสใหม่ครับไปนะไปดูกัน โอเคครับ test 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 1 2 3 4ลมแรงนะ ไม่รู้ว่าเสียงจะยังไงนะเจอกันในคลิปนะครับ เดี๋ยวเราดูอีกทีไฟสีเขียวก็คือว่า กดสตาร์ทตัวนี้ <coughs> แล้วก็ ใช้ได้เลยเราจะขึ้นไฟเขียว อันนี้ก็คงเป็นปุ่มอะไรก็ไม่รู้ติดมันสวยๆนะมั้ง แกะเลยแล้วกัน นะครับ เราก็หนีบเข้าที่คอเสื้อนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะ ดูว่าเขาจะ ใช้ได้ไหมลักษณะลมแรง ค่อนข้างจะลำบากโอเคซื้อมา2ตัว เป็นชุดไม้2ตัวนะครับ ลองไปดูกัน ก็โยชุดเดิมครับโยยามาชิตะ ไปครับลุยครับนะโอเค มีเวลาไม่มากครับวันนี้เข้าหน้าหมายก็บ่ายๆแล้ว เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่า ตัวไหนชุดไหนจะได้ผลงานเนาะ โยชุดเดิม มาชิตะ ขอเขียวหน่อย วันนี้รู้สึกเหมือนน้ำจะใสนะฮะ เราลองจะไป test ไดว่าดูเนาะ test ไดว่าแล้วก็เอาไอ้ตัวนี้ไปด้วย เป็นโยไต้หวัน drift โย drift ไต้หวัน ลองดูว่า จะโดนไหมนะครับแล้วอีกอย่างเราก็ test ไมค์ไปด้วยนะครับ มันมีเสียง ชอบมันมีเสียงด้วย ไป มาครับแล้วนะมัน ลมแรงนะครับเห็นริ้วลมไหมนะ ตอนนี้ผมใช้ การบันทึกเป็นHD เฉยๆนะครับ HD 1080 นะครับ ไม่รู้ว่าภาพจะออกมายังไงแต่ก็เดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปแล้วกัน ตัวนี้เป็นไดว่านะครับไดว่า 3.5 นะครับ 3.5 จมตัวนี้จม 3 นะครับ มองจากตรงนี้นะผมไม่มีแว่นกันแดดนะ ไม่รู้ว่าน้ำใสหรือน้ำขุ่นแต่เราจะเทสดูก่อนแต่ลมแรงครับ ดูตอนนี้ต้องเช็คน้ำก่อนว่าน้ำไปทางไหนเดินทางไหน มีเช็คหน้าหมายดูก่อนครับ เหมือนเดิมครับลมแรงแบบนี้ กดสายลงน้ำครับ กันไม่ให้ ลมหอบสายนะครับ ออกหมาย ช้าไปหน่อยครับบ่ายเลยวันนี้ ต้องลองดูกันนะครับ คนเจอตัวไม่กับเวิ้งเล็กๆอย่างเงี้ยนะฮะที่ว่าเคยบอกนะไว้ น้ำน่าจะน้ำนิ่งๆนะ ไม่งั้นก็ดันเข้ามาหาผมนี่แหละ ลมแรงนะครับ เสียงเป็นไงบ้างครับนะ โอ้ลมแรงมากเลย ส่งได้ไกลอยู่นะ ส่งได้ไกลอยู่แต่ลมแรงมาก กดสายลงน้ำเหมือนเดิมนะครับนะ เดี๋ยวลองดูโยแล้วว่าจะไปทางไหน ถ้าเปลี่ยนโยก็คือว่าติดหินไปแล้วนะครับนั่นนะ ก้อนหินเยอะมาก ไหม เช็คสายนะ ลองสีทึบดูนะครับ ถึงแล้วครับ ถึงแล้วยกขึ้นนะครับนะ น้ำขวานะ น้ำไปตามลมเลย ดูก่อน ดูว่า หินเยอะไหมนะ เดี๋ยวเราลองหยอดไปแถวด้านหน้านี่เนาะเพราะผม มองจากตรงนี้เหมือนจะมีหินขวาง บางทีไม่ต้องไกลอะครับตีแบบใกล้ๆก็ได้ แค่ลากผ่านเขาอะ เคาะเบาๆ1 2 3พอให้ออก action เช็คหน้าหมายดูว่ามีตัวไหมนะครับ น้ำดันใช้ได้เลยเนี่ยนะ โอเค ใช้สีนี้ตีไปเรื่อยๆนะ ลองดูว่า พอจะได้ลุ้น เช็คหน้าหมายตรงนี้ก่อนถ้าไม่มีเราก็ถัดไป ลองดูว่าเขาจะดิฟ สมราคาเขาไหมนะครับ ลมเบาครับ ฟรีได้ตัวนี้ โอเค พอแล้วนะผมจะลอง ลากกระดองดูนะครับ โอ้ยหลุด เชื่อผม โอ้ยตายละกว่าจะเจอตัว โอเค น่าจะอยู่ไกลนะครับ โอเคครับนะยามากิตะสีส้มแดดมาพอดีครับ แต่เมื่อกี้โดนไป หนึ่งรอบนะครับ ไซส์น่าจะ 4-5 ขีดอยู่เหมือนกันเพราะว่า ออก โอเคอยู่ แรงอยู่ครับออกแรงอยู่ ผมจะใช้สีส้มตามอยู่นะ ตามสัก 5-6 ไม้ถ้าไม่ได้เราจะย้ายไปตรงโน้นแล้วเราจะตีพาดเข้ามาทางเนี้ยนะครับ เพราะลมมันมา จากด้านซ้ายมาด้านขวาอย่างเงี้ย ผมอยู่ตรงนี้ผมไม่ได้หรอกตีสวนลมไม่ได้ครับ เพราะอย่างน้อยเราจะได้ระยะออกไปตรงโน้นนะครับ น้ำขวาด้วย ตีจากตรงโน้นออกไปตรงโน้นน้ำหอบขวาโยจะมาตกแถวด้านนี้ตรงนี้ตรงหลุมหมึกพอดี นะครับเดี๋ยวเราจะไปลองดูว่าทฤษฎีผมจะได้ผลไหม ลมแรงด้วยครับวันนี้นะ กับไม้300 กว่าบาทนะครับ <laughs> เทสมันทุกอย่าง แต่หมึกมาแล้วครับหมึกเข้าแล้วมั่นใจแล้วว่าต้องโดนนะครับ มาครับนะค่ำแล้วหากระดองกันดีกว่า นะครับ ตอนนี้ 5 โมงเย็นนะครับนั่นนะแดดหมดละ มาลองสีขาวกันนะครับ จับอยู่ตรงแหลมนั้นนะครับ ผมย้ายคิดว่าหมึกจะไหลขึ้นมาส่วนน้ำนะครับ ถ้าไม่มีก็ตรงนี้อีกสัก 3-4 ไม้ดูนะครับนะ เราจะกลับไปที่เดิมแล้วก็ ออกไปเลยนะครับ กระดองครับพี่น้อง โทษนะครับนะ จังหวะดูดบุหรี่ มีไซส์ครับ2 โลขึ้นอ่ะตัวนี้ ยังไม่ขึ้นน้ำนะ โนดมาโนดแล้วเห็นหลังไหม ปัญหาคือผมจะเอาขึ้นยังไง กระดองอีกแล้ว ยักษ์อีกแล้วครับพี่น้อง โอ้ ทำลายสถิติตัวเองอีกแล้วตัวนี้ นะเห็นไหม โอ้ยติดนิดเดียว อุ้ยตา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 ยไม่มีสวิงด้วยนะ อยู่โน่นแล้ว อยู่กับตัวใหญ่นั่นน่ะ เอาไงนั่นนะ อุ้ยไปอย่างเดียวเลย3 โลอะตรงเนี้ย ลากมา เกี่ยวไม่ติดดอกนี้ก็เรียบร้อยครับนะ ผิวแน่ โอ้ยติดหน้าเดี๋ยวนิดเดียว ติดหนังไม่เดียวผมจะขึ้นไหวไหม ผมจะขึ้นไหวไหมเขาปั่นแล้วเขาปั่นแล้ว เห็นไหมนะติดนิดเดียว ติดหนังอีกแล้ว โอ้ ขึ้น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 โอ้ พระเจ้า โอ้ โอ้ยนั่นนะ โอ้ เออ เออเออ โอ้ โอ้ เห็นไหมครับนั่นนะ โอ้ ได้มาอีกแล้วครับ กระดองอีกแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตโทฟี่ตัวเองก่อนนะครับ ไปลุย สั่นเลยครับ นะ ก็เหมือนเดิม น่าจะทำลายสถิติตัวเองครับสั่นเลย อย่างที่นะเห็นนะครับ ลากมาแต่โน้นนะ โอ้ ปิดจ็อบได้ดีครับ โอเคนะ คลิปนี้ก็ถือว่าคุยกันแล้วก็ มาลากพี่ยักษ์ขึ้นนะครับหลังจากห่างหายกันไปเกือบเดือน โอ้ย โอเคครับมีคลิปให้นานาแล้วก็ นานามีอะไรก็สอบถามเข้ามานะครับเดี๋ยวยังไงผมจะลอง หวดดู พวก หอมอีกสักหน่อยถ้าไม่เจอก็ คงต้องกลับแล้วล่ะครับโอเคครับนะ เดี๋ยวเราไปชั่งกันนะครับไป นะ ก็เป็นโยตัวนี้นะครับ ยามาชิตะ ขาวนะครับติดคือติดหน้าเข้ามา ไปเดี๋ยวเราไปชั่งกันครับนั่นนะโอเค มาดูกันครับนั่นนะ น้ำหนักเท่าไหร่ ลากมาแต่ไกลเลย 00นะครับ 2 โล 8 2 โล 8ครับนะ 2 โล 8โอเคครับ โอ้ ครับ โอ้โห มาแล้วครับ เข้าหน้าแล้ว โอ้ โอ เคครับ ร้อยแล้วครับนะเละ เละครับลอกเลิกคันไปหมดแล้ว <laughs> ส่วนพี่เขาก็ เดี๋ยวคงเก็บกลับบ้านแล้วครับ ก็เจอกันคลิปหน้าครับนะ ก็มาค้นนะค้นหมายเดิมนะครับก็ได้ พี่บิ๊กขึ้นมาเหมือนเดิม จับตรงนั้นทีนึงนะครับหอม แล้วก็หายไปเลยนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็ คงต้องขออำลานะอุ้ยปลากระโดด ขออำลานะไว้แค่นี้ก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับนะ แล้วส่วนที่ติดค้างนะเรื่องสอบถามเข้ามานะครับรบกวน ทักเข้าไปในคอมเมนต์ด้วยนะครับเดี๋ยวจะยังไงคลิปหน้าผมจะได้กลับมา ตอบคำถามนะกันนะครับ ส่วนที่เหลือก็ห่างหายกันไปนานนะครับ1 เดือน ไปทำภารกิจที่เมืองไทยมาธุรกิจนะครับ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วกลับมาแล้วครับทำงานเหมือนเดิมแล้วก็เจอกัน ในคลิปตลอดได้นะครับนะ โอเคครับติดค้างเรื่องใดคอมเมนต์เข้ามานะครับนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายขออนุญาตเก็บน้องแล้วก็ ล้างอุปกรณ์ก่อนโอเคครับ บ๊ายบาย